Apple ถูกบังคับให้ลบแอป Instagram Facebook Twitter และอื่นๆออกจาก Apple Store ในจีน iPhone 15 Pro Max ถูกทดสอบ Drop Test พร้อมกับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra ชมคลิป กัวเผย Apple เตรียมลดการผลิตชิปขนาด สาม นาโนเมตรลงภายในปี สองพันยี่สิบสี่ ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ Apple ถูกบังคับให้ลบแอป Instagram Facebook Twitter และอื่นๆออกจาก Apple Store ในจีน Apple อาจมีความจำเป็นต้องลบแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียยอดนิยมหลายแอปออกจาก App Store ในประเทศจีน เพื่อปฏิบัติตามนโยบายของจีน อ้างอิงจากรายงานของ The Wall Street Journal จีนออกนโยบายใหม่ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นเหมือนคำสั่งแบนแอปพลิเคชันของต่างประเทศ โดยเฉพาะด้านโซเชียลมีเดีย และบังคับให้ Apple ต้องปฏิบัติตามข้อบังคับใหม่อย่างเคร่งครัด แหล่งข่าวรายงานว่า Apple ได้ส่งตัวแทนเข้ามาพบกับเจ้าหน้าที่จีน เพื่อหารือเกี่ยวกับข้อกังวลของนโยบายใหม่ และถ้าหากการเจรจาของ Apple ไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากลบแอปพลิเคชันที่จีนไม่อนุญาตออกจาก App Store ในจีน ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram WhatsApp X หรือ Twitter ในชื่อเดิม และอื่นๆมากกว่าพันแอป จีนอ้างว่านโยบายใหม่ถูกนำมาใช้เพื่อปราบปรามการหลอกลวงทางออนไลน์ ภาพอนาจารและการเผยแพร่ข้อมูลที่ละเมิดกฎการเซ็นเซอร์ที่เข้มงวดของจีน ถึงแม้จีนจะมีแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่พัฒนาโดยชาวจีน ซึ่งได้รับความนิยมในวงกว้าง แต่ยังมีชาวจีนที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่แอบใช้ วี พี เอ็น เพื่อเข้าถึงแอป Facebook Instagram Threads WhatsApp และ Twitter ในอดีต Apple เคยถูกบังคับให้ลบแอปและเกมที่ไม่ได้รับการอนุญาตจาก App Store ในประเทศจีนมาแล้ว และถ้า Apple ไม่ปฏิบัติตามข้อบังคับใหม่ อาจได้รับผลกระทบทางกฎหมายภายในประเทศ ที่มา ไนน์ ทู ไฟว์ Mac iPhone 15 Pro Max ถูกทดสอบ Drop Test พร้อมกับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra ชมคลิป ก่อนหน้านี้ Apple Tech ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า วัสดุไทเทเนียมของ iPhone 15 Pro ไม่ได้ช่วยให้รอดจากการทดสอบ Drop Test และยังมีความแข็งแกร่งลดลงเมื่อเทียบกับ iPhone 14 Pro ที่ใช้วัสดุสแตนเลส แต่จะเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับ Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra ดาวิด ราฮิมี เจ้าของช่องโฟนบับใน YouTube นำ iPhone 15 Pro Max มาทดสอบ Drop Test พร้อมเปรียบเทียบกับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra เพื่อดูว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน โดยใช้เครื่องมือที่มีมาตรฐานในการปล่อยให้สมาร์ทโฟนตกลงมา และจากการทดสอบสี่ครั้งเพื่อทดสอบความทนทานของด้านหน้า มุมเครื่อง และด้านหลัง ผลจากการทดสอบของโฟนบับพบว่า iPhone 15 Pro Max ได้คะแนน สามสิบเจ็ด คะแนนเต็ม สี่สิบ ขณะที่ Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra ได้ สามสิบเก้า เต็ม สี่สิบ กัวเผย Apple เตรียมลดการผลิตชิปขนาด สาม นาโนเมตรลงภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นักวิเคราะห์ชื่อดังหมิงชือกัวได้ออกมาคาดการณ์ถึงตลาดชิปเซ็ตในสมาร์ทโฟนว่าอาจเกิดความต้องการที่ลดลงด้วยในปีหน้า หลังจากมีรายงานล่าสุดเผยว่า Apple กำลังลดความต้องการชิป สาม นาโนเมตรลง โดยที่ Qualcomm กำลังปรับขนาดการผลิตอีกครั้ง และผลักดันให้ เอ เอส เอ็ม แอล ของเนเธอร์แลนด์ลดการจัดส่งอุปกรณ์ อี ยู วี ในปี สองพันยี่สิบสี่ ลงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ กัวระบุว่าตลาดในปัจจุบันธุรกิจเซมิคอนดักเตอร์จะถึงจุดต่ำสุดในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ ซึ่งการตกต่ำนี้อาจลากยาวไปถึงไตรมาสที่ สอง ปี สองพันยี่สิบสี่ สำหรับบริษัท เอ เอส เอ็ม แอล เป็นบริษัทขนาดใหญ่ในประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์รายใหญ่ให้กับโรงงานชิปเซ็ตทั่วโลก ซึ่งทุกบริษัทที่จะผลิตชิปจะต้องมาให้ เอ เอส เอ็ม แอล ในการสร้างเครื่องฉายแสงลงบนแผ่นชิปเท่านั้น เพราะเป็นแหล่งเดียวในโลกที่สามารถทำได้ครับ โดยกัวได้คาดการณ์การจัดส่งที่ลดลงนั้นมีเหตุผลหลักๆ สาม อย่างคือ Apple กำลังเจอปัญหาความต้องการอุปกรณ์ MacBook และ iPad ที่ลดลง ชิป Apple แบบใหม่ และหน้าจอ Mini แอล อี ดี ไม่เพียงพอสำหรับลูกค้าที่จะเปลี่ยนไปใช้อุปกรณ์ใหม่ และ Apple มียอดจัดส่งแท็บเล็ตลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึง iPad ที่จัดส่งลดลง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่มา Medium ฝรั่งเศสยกเลิกคำสั่งห้ามขาย iPhone สิบสอง แล้ว หลังจาก Apple อัปเดต iOS แก้ไขปัญหาที่ระบุ จากข่าวก่อนหน้านี้ที่มีหน่วยงานกำกับดูแลของฝรั่งเศส สั่งระงับการขาย iPhone สิบสอง ในประเทศ ด้วยเหตุผลตรวจสอบพบว่ามีการปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเกินกว่าที่กำหนด และ Apple บอกว่าจะออกอัปเดตซอฟต์แวร์มาแก้ไข ล่าสุด Apple ได้ออกอัปเดตซอฟต์แวร์ iOS เจ็ด และได้ส่งให้หน่วยงานของฝรั่งเศสตรวจสอบอีกครั้ง ซึ่งหน่วยงานก็อนุมัติอัปเดตนี้ และยกเลิกคำสั่งระงับการขาย iPhone สิบสอง ในประเทศ ไม่มีการเรียกคืนสินค้า อย่างไรก็ตาม Apple ก็ยกเลิกการขาย iPhone สิบสอง อยู่แล้ว แต่การออกอัปเดตเพื่อการแก้ไขนี้ เพื่อป้องกันการถูกสั่งให้เรียกคืนสินค้านั่นเอง ที่มา Apple Insider Apple Watch Series เก้า และ Apple Watch Ultra สอง เปิดให้สั่งจองล่วงหน้าในประเทศไทยแล้ว Apple ประเทศไทยเปิดให้สั่งจอง Apple Watch รุ่นใหม่ที่เปิดตัวเมื่อต้นเดือนแล้ว ได้แก่ Apple Watch Series เก้า และ Apple Watch Ultra สอง โดยตอนนี้สามารถสั่งจองได้ทั้งผ่านเว็บไซต์ Apple Store Online และช่องทางของตัวแทนจำหน่าย Apple Watch Series เก้า ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท มาพร้อมชิปรุ่นใหม่ เอส เก้า รองรับการประมวลผล Siri แบบ On Device หน้าจอแสดงผลสูงสุด สองพัน นิต และฟีเจอร์ Double Tap สั่งการโดยขยับ สอง นิ้วจีบ ไม่ต้องสัมผัสหน้าจอ Apple Watch Ultra สอง ราคาเริ่มต้น สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท หน้าจอแสดงผลสูงสุด สามพัน นิต พร้อมหน้าปัด Modular Ultra แบบใหม่ ที่ปรับแต่งการแสดงข้อมูลได้มากขึ้น และรองรับ Double Tap เช่นกัน ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บลูมเบิร์กเผย Microsoft เคยเสนอให้ Apple ซื้อกิจการ Bing เมื่อปี สองพันยี่สิบ Bloomberg รายงานโดยอ้างแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้องระบุว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบ Microsoft เคยหารือกับ Apple เพื่อเสนอขายธุรกิจ Search Engine Bing โดยผู้บริหารของ Microsoft ได้เจรจาเรื่องนี้กับ Eddy Cue หัวหน้าฝ่ายธุรกิจ Services ของ Apple อย่างไรก็ตามการเจรจานั้นเป็นเพียงการพิจารณาโอกาสเบื้องต้นเท่านั้น และไม่มีการพูดคุยระหว่างสองฝ่ายในประเด็นนี้อีกเลย รายงานระบุว่าเหตุผลหลักที่ Apple ยังไม่สนใจข้อเสนอนี้ เพราะ Apple มีข้อตกลงกับ Google ในการใช้ Google Search เป็นค่าเริ่มต้นในทุกอุปกรณ์อยู่แล้ว ซึ่ง Google ก็จ่ายเงินให้ Apple ต่อปีเป็นตัวเลขที่สูงด้วย ข้อมูลในปี สองพันยี่สิบ เปิดเผยว่าอยู่ที่ระดับ สี่ถึงเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ต่อปี Apple เคยใช้ Bing เป็นค่า search เริ่มต้นใน Siri และ Spotlight บน iOS เจ็ด เมื่อปี สองพันสิบสาม แต่ Apple ก็เปลี่ยนกลับมาใช้ Google ในปี สองพันสิบเจ็ด หลังจากตกลงผลประโยชน์เพิ่มเติมได้ โดยตอนนี้ Bing ยังมีเป็นตัวเลือกให้ตั้งเป็น search ค่าเริ่มต้นได้ใน Setting เมื่อต้นสัปดาห์ Eddy Cue ได้ให้การต่อศาลในฐานะพยานของคดี ที่กระทรวงยุติธรรมสหรัฐฟ้อง Google ในประเด็นการผูกขาดธุรกิจ search โดยเขาพูดถึงดีลอุปกรณ์ Apple ที่ใช้ Google Search ว่าเป็นตัวเลือกดีที่สุดเท่าที่มีอยู่ในเวลานั้น ที่มา Bloomberg และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ